สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง plearngaming พบกับชายสยามในรายการเพลินกับเกม Mega Man X7 นะครับ โอเคเราเข้าไปกันเลยนะครับ โอ้ เหมือนจะเป็นพวกของมีค่านะครับอันนั้น
This is it. Ready to rock?
พร้อมหรือยัง
I'm always ready.
พร้อมจะลุยมานานแล้ว
What? What the?
เฮ้ย เกิด อะไรขึ้น
You wait here.
รอนี่ก่อนนะ
I guess you've heard of Red Alert.
รู้จัก Red Alert หรือเปล่าน้องเอ้ย ถ้าจะไม่ดีแล้ว หนีดีกว่าเว้ย
I should be safe here.
อยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะ
Somebody must have leaked the information.
ต้องมีบางคนปล่อยข่าวไปแน่เลย
Who's there?
เฮ้ย นั่นใคร
It's me, Alus.
เราเองแหละอลุส
It was the perfect plan. How did they find out?
แผนมันก็แยบยลแล้วอะทำไมเขารู้อะหืม
You're not very sharp, are you?
โง่จริงๆเลยแกนี่
You were the traitor!
ฮะ คุณเป็นกบฏเหรอ
No. I took care of him a second ago.
ไม่หรอกแต่เราจัดการมันไปเมื่อกี้เอง
What happened? How did you do that?
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ทำอย่างนั้นได้ยังไงอะ
Sometime in the 22nd century.
ช่วงเวลาหนึ่งในศตวรรษที่ 22
Thanks to the Reploids, even the most devastated regions were set back on the road to recovery.
หลังจากเกิดความเสียหายมากมายก็กำลังซ่อมแซมกันอยู่
But crimes perpetrated by Mavericks were on the rise.
แต่พวกแมฟเวอริกก็ยังลอยนวลต่อไปนะครับ
The Maverick Hunters was the official organization that responded to incidents involving Mavericks.
กองทัพแมฟเวอริกฮันเตอร์ก็คือ
One of the veteran members, X, Began having second thoughts about the group's forceful methods.
ออกมาตามจับพวก Maverick อีกครั้ง หนึ่ง
He removed himself from the front lines and instead worked to achieve more peaceful solutions.
X ซึ่งอยู่แนวหน้าของ Maverick Hunter ก็ถอนตัวออกไปจากแนวหน้าแล้ว
Why must Reploids fight one another? I've had enough violence.
ทำไม Reploid ต้องต่อสู้กันเองด้วย มันเกิดความเสียหายมากเกินไปแล้ว
With the Maverick Hunters crippled by X's retirement,
ระหว่างที่ X ถอนตัวออกไป Maverick Hunter ก็อ่อนแอ
an underground organization filled the vacuum.
ลงครับเพราะว่าขาดคนเก่ง
And thus, Red Alert, the illegal band of bounty hunters who pursued Mavericks, was born.
ก็เลยเกิดองค์กร Red Alert ขึ้นมาเป็นองค์กรผิด
Soon, there was not a single Reploid that had not heard of Red Alert
กฎหมายที่ออกมาล่า ค่าหัวคนอื่น แต่ก็ออกมา จัดการ Maverick ให้แทนนะ
and their charismatic leader, Red.
ครับ
One day, a young Reploid and key member of Red Alert made the decision to leave the group.
แต่สมาชิกคนหนึ่งใน Red Alert นะครับ ก็เปลี่ยนใจจะออกจากกลุ่ม
This decision would change destiny itself.
ซึ่งการตัดสินใจออกอย่างนี้ก็ก่อให้เกิด ความเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
Goodbye, Red. I'll become a hunter.
ลาก่อนนะ Red
On my own.
เราจะออกไปเป็นนักล่าด้วยตัวเรา เอง
And thus, a new battle began.
นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้การต่อสู้ครั้งใหม่เกิดขึ้นมา
Ready?
ว้าว มาแล้วนะครับ เมกาแมน ซีรีส์โปรดตั้งแต่เด็กนะครับ ในภาค X7 นี้มีระบบ auto lock ด้วย อุ๊ย เดี๋ยวก่อน คือมันจะ auto เล็งให้ด้วยนะครับ เนื่องจากฉากเป็น 3D แล้วก็ตัวนี้สามารถลอยได้ด้วย นี่ อย่างของ X เนี่ย ได้แค่ล่อนใช่ไหมล่ะ ไอตัวนี้ลอยได้เลย ของ X ได้แค่ล่อน เดี๋ยวก่อน โอเค แล้วก็ภาคนี้นะครับ จะเป็นภาคที่มี 3 มิติด้วย ซึ่งภาคนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ต่อจากภาค X6 นะ Mega Man X6 ซึ่งตอนนั้นนะเกิดสงครามการต่อสู้กันยิ่งใหญ่มากๆเลย ระหว่าง Reploid ก็คือพวกหุ่นยนต์เนี่ยแหละเขาเรียกว่า Reploid นะครับ กับพวก Maverick ก็คือ Reploid ที่ทำตัวไม่ดี หรือพวกคนร้ายนั่นเอง หลังจากจบสงครามครั้งใหญ่ปุ๊บเนี่ย Maverick Hunter ซึ่งเป็นนักล่า Maverick เนี่ย ก็จะต้องทำการเก็บกวาด Big Cleaning Day นะครับ ให้เมืองสะอาด ให้เมืองสงบสุขเหมือนเดิม เดี๋ยวถึงตรงนี้นะครับ จะมีเป้า4อัน เหมือนกับเป็นถอดรหัส เราต้องยิงปุ่มที่มันเกิดขึ้นมาเป็นสีแดงเป็นรหัสนะครับ ถ้ายิงผิดก็คือเริ่มใหม่หมด เนี่ยนะครับ ยิงสีแดงไปปุ๊บ สลักมันจะเริ่มถอดออกมาทีละชิ้น มีระบบเล็งให้แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป้าหมายได้ โอเค หวังว่าจะได้รับความเพลิดเพลินครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ